สวัสดีครับผม พายมิชิน Channel PMC ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างาน นนทบุรีเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็กดเสาเข็มไปได้ 5 ต้นนะครับ ความยาวเอา 14 ต่อ 14 นะครับผม เป็น 28 เมตรนะครับ เพราะว่า 27 เมตรมันส่งจมไปเยอะนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น 14 ต่อ 14 นะครับผมวันนี้ก็ได้ 5 ต้นนะครับ ได้ 5 ต้นเสาหมดนะครับผม 5 ต้นก็ 10 ท่อนนะครับ ก็วันนี้ก็หยุดเพียงแค่นี้นะครับผม ออเดอร์ไปแล้วนะครับพรุ่งนี้มาส่งใหม่นะครับผมเสาเข็ม2เทรลเลอร์นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสายอาชีพครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้นเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับ ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผมมีครบจบที่เดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องตอกตุ้มออโต้ระบบไฮดรอลิก เครื่องกดระบบไฮดรอลิก เสียงไม่ดังไม่สะเทือนนะครับผม ทำงานได้ไวนะครับ ไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นงานแก้นะครับผม เขามาตอกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าบังเอิญมันสะเทือนนะครับ แล้วก็ หน้างานขอเปลี่ยนเป็นกดนะครับผมเพราะว่ารบกวน ข้างบ้านเขานะครับ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม